สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนสวนอักษรค่ะ ดิฉันนางสาวธนยานนทมานหรือครูใบภูค่ะ สอนอยู่ในระดับชั้นอนุบาล โรงเรียนของเราตั้งอยู่ในหมู่บ้านวังทองริเวอร์ปาร์ค ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีค่ะ เปิดสอนในระดับอนุบาลจนถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ เปิดเทอมนี้ทางโรงเรียนของเราได้มีมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรักษาความสะอาด การหมั่นล้างมือตลอดไปจนถึงการสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ โรงเรียนของเรายังมีเครื่องฆ่าเชื้อโรค เครื่องอบโอโซน ไว้อบให้นักเรียนหลังจากทำการเรียนการสอนเสร็จในแต่ละวันค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการที่ทางโรงเรียนของเราหมั่นใส่ใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเช็ดทำความสะอาดบริเวณต่างๆของอาคารด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรคค่ะ ทางโรงเรียนของเราค่ะได้จัดทำอ่างล้างมือไว้สำหรับเด็กๆได้ล้างมือกันค่ะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอ่างล้างมือที่ทางโรงเรียนจัดทำไว้ให้ค่ะ เราก็จะให้เด็กๆหมั่นล้างมือในทุกๆครั้งนะคะ ค่ะและนี่ก็เป็นบริเวณห้องเรียนของเด็กๆนะคะ ทางโรงเรียนของเราจะแบ่งโซนให้เด็กๆนะคะ โดยแบ่งให้เด็กนั่งเยื้องกันนะคะ เพื่อเว้นระยะห่างค่ะในการจัดการเรียนการสอนนะคะ แล้วนอกจากนี้บริเวณพื้นค่ะ เราจะติดเป็นสติกเกอร์นะคะ เป็นสัญลักษณ์เพื่อให้เด็กได้นั่งประจำจุดเพื่อที่จะได้เว้นระยะห่างค่ะ แล้วบริเวณโต๊ะตู้ต่างๆภายในห้องเรียนนะคะ เราก็จะเช็ดทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็พื้นเราจะถูด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อเหมือนกันค่ะ เราจะแบ่งเป็น2เวลานะคะในการทำความสะอาดช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีเครื่องอบโอโซนค่ะ มีเครื่องฟอกอากาศ PM 2.5 ค่ะ
Wow.
และนอกจากเราจะมีการอบโอโซนเพื่อฆ่าเชื้อโรคเช็ดทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรคแล้ว เรายังมีการพ่นยาฆ่าเชื้อเพิ่มเติมอีกนะคะ จะทำให้ห้องเรียนของเราสะอาดมากยิ่งขึ้นค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านหายห่วง หายเป็นกังวลได้เลยค่ะ ห้องเรียนของเราสะอาดและปราศจากเชื้อโรคแน่นอนค่ะ โรงเรียนมีการจัดระเบียบมาตรการการป้องกันโควิด-19 มีป้ายแนะนำต่างๆ ให้ความรู้เกี่ยวกับโรค มีจุดตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้าพื้นที่ มีเจลล้างมือและมีสบู่ล้างมือไว้ประจำจุดต่างๆ การเว้นระยะห่างและการทำโซนทางเดินทำเครื่องหมายต่างๆ ไว้บริเวณอาคารค่ะ ขอให้ผู้ปกครองทุกท่านไว้ใจได้เลยค่ะ โรงเรียนสวนอักษรของเราได้เตรียมมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ไว้อย่างเคร่งครัดและจริงจัง ให้เราดูแลบุตรหลานของท่านเสมือนดูแลลูกหลานของตัวเอง ให้โรงเรียนของเราดูแลคนที่ท่านรักนะคะ ขอบคุณค่ะ